สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดกับดัก กับดักหนูครับผม กับดักหนูโสมใหม่เฮา มาเบิ่งหน้าตากันพี่น้อง ว่ามันสิเป็นจั่งใด เบิ่งอุปกรณ์กันพี่น้องว่ามีหยังแหน่ เบิ่งไปนำกันเฮ็ดไปนำกัน เบิ่งคลิปจบเฮ็ดเป็นแน่นอนครับผม กับอุปกรณ์เฮา ก็จะมีไม้ ไม้ จะใช้ความยาวประมาณ สี่สิบกว่าเซนครับผม สี่สิบสามหรือสี่สิบห้าเซนพี่น้อง แล้วก็จะมีไม้อีกตัวหนึ่ง ครับ เราจะเจาะรูก่อนครับผม เจาะรูประมาณ สิบห้าเซนครับผม ประมาณ สิบหกสิบเจ็ดเซนก็ได้ครับผม เดี๋ยวสิบหกเซนเนาะพี่น้องเนาะ จะใช้สว่านเจาะครับพี่น้อง เจาะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง ส่วนไม้อีกตัวหนึ่งเราก็ จะบากแบบนี้ครับผม บากแล้วก็เหลา เหลาให้มันเข้ากันให้พอดีครับผม ขออนุญาตใช้ค้อนตอกเขาแป๊บนึงครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง จากนั้นก็จะใส่เหล็กตัวนี้ มาให้เป็นกลไกครับผม
อิหยังพี่น้อง
ก็จะดัดตัวนี้ให้มันตรงๆพี่น้อง นี่ครับผม จะได้ลักษณะนี้ จากนั้นก็จะมาวัดทาบลองเบิ่ง เราก็จะใส่เมกิมาร์กไว้ครับผม นี่ครับ เราก็จะใส่สวรรค์ดอกน้อยเจาะบันนี้พี่น้อง นี่ครับ สวรรค์เจาะ เจาะเป็นรูสองรูครับผม เจาะแล้วก็เป็นลักษณะนี้ครับผม เอาเข้ามาสวมลองเบิ่งพี่น้อง อาจจะโอเคอยู่พี่น้อง เอาอากาศระยะ ประมาณพี่น้อง โดยประมาณ แปดเก้าเส้นครับผม ใส่เมกิมากไว้ครับผม นี่ครับ จากนั้นก็จะดัด วัฒนธรรมกันเลยพี่น้อง นี่ครับ จะดัดแบบนี้ มันก็จะดัดตัวนี้ล็อกไว้จากในครับผม เดี๋ยวขออนุญาตดัดแป๊บนึงครับผม ก็จะดัดเป็นลักษณะนี้ครับผม ใส่คอนทุบจักน้อยพี่น้องให้มันแน่น นี่ครับ กับดักเฮา จากนั้นก็จะดัดหัวตัวนี้โค้งไว้ครับผม เอาไว้แต่เกี่ยวหนังยาง ไว้แต่เกี่ยวหนังยางขึ้นมานี่ครับผม จากนั้นก็จะเจาะรูตัวนี้อีกรูนึงครับพี่น้อง ไว้แต่เฮ็ดกลไกบัดนี้ นี่ครับ ขออนุญาตเจาะแป๊บหนึ่งครับผม เจาะแล้วก็จะตัดออกพี่น้องเราจะเอาเฉพาะแค่นี้ แล้วก็จะดัดเหล็กตัวนี้ ไปแบบนี้ครับผม แล้วก็มาสอดเข้าไป แล้วก็การระยะพี่น้อง นี่ครับประมาณนี้ครับผม นี่ครับ เราก็จะดัดเหล็กตัวนี้ล็อกไว้ ใส่นอคิมมัน เราดัดแล้วเราใส่ค้อนทุบๆให้มันแน่นจักหน่อยครับผม จะเป็นลักษณะนี้บัดนี้พี่น้อง เราทุบ ทุบให้มันแน่นๆไว้แล้วครับผม นี่ครับ จากนั้นเราก็จะใส่ลวดตัวนี้มาการะยะอีกทีนึงครับผม นี่เราจะการระยะไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ จากนั้นก็จะเจาะรูอีกครับผม นี่ครับ เจาะรูเพื่อที่ว่ากลไกตัวนี้ให้ให้ให้มันดิ้นได้ครับผม ให้มันดิ้นได้ลักษณะนี้ นะขออนุญาตเจาะแป๊บนึงครับผม จะเจาะรูแบบนี้พี่น้อง นี่ครับ จากนั้นเราก็จะใส่ลวด เอาคือเขายากเลย นี่เข้าไปแล้วครับผม แล้วก็จะดัดให้มันตรงๆจักหน้อยพี่น้อง นะครับ ส่วนเกินนี้ก็จะตัด ตัดออกพี่น้อง ก็จะตัดเพื่อๆจักหน่อยประมาณจากเส้นครึ่ง นี่ครับ ว่าเราจะดัด ดัดไว้กันมันหลุดหายครับพี่น้อง นี่ครับ กลไกเราก็จะเป็นแบบนี้ครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะดัดไว้แบบนี้พี่น้อง รัดสองเทือแล้วก็งอไว้แบบนี้ครับผม จากนั้นเราก็จะมาเจาะรู ตรงนี้อีกคือเก่า อืม เราก็จะมาดัดลวดตัวนี้ใส่พี่น้อง ถ้ามันยาวก็ตัดออกครับผม นี่ครับ เอาไว้ใส่หนังยางพี่น้อง จากนั้นก็จะกลไก มาผูกกับตัวนี้ครับผมมาขัดกับตัวนี้ ขัดกับตัวนี้ เพื่อตัวนี้ดิ้น เราจะมาผูกกลไกกันพี่น้อง เมื่อกี้ผมเอาสองเส้น มันแย่งกันทำงานพี่น้องเลยเอาเส้นเดียวกันนี่ครับกลไกมัน การผูกกลไกเราก็กาวแบบนี้แหละพี่น้องเนี่ย การระยะแบบนี้ครับผม จากนั้นก็บีบไว้ มัดล็อกเลยครับผม อ่าได้ที่แล้วก็ล็อกให้แน่นเลยวันนี้พี่น้อง หลังจากล็อกให้แน่นแล้วเราก็ตัดออกบัดนี้พี่น้อง เราจะตัดให้มันเหลือปมไว้จักหน่อยครับผม ยาวไว้จักหน่อย ครับ จากนั้นก็จะใช้ไฟแช็ก ไฟแช็กร่นจักหน่อยครับผม แล้วก็เช็คเบิ่งว่าได้บ่ โอเคพี่น้อง ครับ ตัวนี้เราต้องใส่ไฟแช็กร่น ให้เป็นปมไป ก็บีบ นี่ครับ ป้องกันการมันหลุดหายครับพี่น้อง จากนั้นเรามาการะยะ ตัวนี้ เราก็ตัดครับผม เงาก็ตัดออกหน่อยนึงครับพี่น้อง อ่า เรียบร้อยครับ เอามาดักลองเบิ่งมันพี่น้อง เราจะใส่เป็นหนังยางครับผม อ่าใส่สามเส้นลองมันก่อน โอ้หนังยางก็ได้ ขาดเสย นี่ครับผม เวลาหนูเขามาเหยียบกลไกตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะหลุดออกจากกลไกตัวนี้ปั๊บเอา นะครับ การทำงานของมันก็จะลักษณะนี้ครับผม นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง กับดักนกเขา กับดักหนูครับผม ดักหนูดักพังพอน ถ้าดักหนูเนี่ยอย่างหน่อยก็ต้อง แปดเซนครับพี่น้องหกเซนถึงแปดเซน ถ้าดักพังพอนนี่อย่าต่ำกว่าสิบเซนครับผม นี่ครับ จะเป็นลักษณะนี้พี่น้อง เวลาเขาหลอดมา เขามาเหยียบกลไกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มันจะล็อก ข้อทันทีเลยครับผม อ่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องสุกูสุคนครับผมที่รับชมคลิปนำกันจนจบ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับผม จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ